แปดสิบเปอร์เซ็นต์ร่วมกับซีราอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เขาจะให้อโรมาของพวกเบอร์รี่สีแดงนะคะ จะเป็นพวกลูกพลัมสุก blackcurrant แล้วก็ราสเบอร์รี่ค่ะ แล้วก็จะมีความเป็น spice ชนิดด้วยนะคะ เป็นพวกเอ่อเครื่องเทศแห้งอย่างเช่นพวกพริกไทยดำแล้วก็พริกเขียวนะคะ แล้วก็สำหรับพวกอโศกนะคะ อโศกจะเป็นชื่อของหุบเขาที่ไร่ของเราตั้งอยู่ค่ะ จะชื่อว่าหุบเขาอโศก และก็จะเป็นชื่อของต้นไม้ที่เก่าแก่ที่ขึ้นอยู่รอบๆเขาใหญ่ด้วยนะคะ จะชื่อว่าต้นไม้อโศก เราก็เลยนำชื่ออโศกมาตั้งเป็นชื่อไวน์องุ่นของเราค่ะ สำหรับแปลงที่อยู่ทางขวามือนะคะน่าจะเป็นแปลงสายพันธุ์สีขาวที่ชื่อว่ามาซานและก็โรซานค่ะ เขาจะเป็นสายพันธุ์ที่มาจากฝรั่งเศสตอนใต้นะคะ เป็นสายพันธุ์ rare ค่ะ ซึ่งก็จะมีแค่ที่ไร่เราที่สามารถปลูกสายพันธุ์นี้ได้นะคะ ส่วนฤดูการเก็บเกี่ยวของเรานะคะ เราจะเก็บเกี่ยวแค่ครั้งเดียวต่อปีในช่วงหน้าหนาวค่ะ จะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมนะคะ ก็ถ้ามาเที่ยวช่วงนั้นก็จะได้เก็บลูกองุ่นด้วยนะคะ สำหรับหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ เราจะมีการพักต้นเขาในช่วงหน้าหนาวเออในช่วงหน้าฝนค่ะ เราจะมีการตัดแต่งกิ่งเขาสองครั้งต่อปีครั้งแรกจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ
ไม่ได้ทาน ใช่
จะเรียกว่าการตัดสั้น ก็คือการตัดกิ่งเขาให้หมดเลยนะคะ จนเหลือแค่ตัวต้นนะคะ อันนี้เราก็จะทยอยตัดตัดอยู่ค่ะ เราตัดสั้นๆเพื่อให้เขาให้เพื่อให้ต้นเขาได้พักนะคะ เก็บพวกแร่ธาตุแล้วก็สารอาหารไว้นะคะ ส่วนครั้งที่สองที่เราตัดจะเป็นช่วงเดือนตุลาคมค่ะ จะเรียกว่าการตัดยาว ก็คือการตัดกิ่งของเขาให้เหลือแค่คืบหนึ่งนะคะ แล้วก็เหลือให้ตาเขาติดอยู่บนกิ่งสักประมาณสี่ห้าตานะคะ เพื่อเร่งให้เขาสามารถให้ผลผลิตกับเราได้ในช่วงหน้าหนาวนั่นเองค่ะ
กิ่งเขียวๆตัดหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ให้เหลือแต่ดำๆ
ใช่ อันนี้ก็จะทยอยตัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะถึงเดือนตุลาคม สำหรับการปลูกองุ่นของเรานะคะ เราจะปลูกเขาสองวิธีด้วยกันก็คือวิธีติดตากับวิธีปักชำค่ะ วิธีแรกเราจะติดตาของสายพันธุ์ที่เราต้องการปลูกลงไปบนต้นองุ่นป่านะคะ เพราะว่าต้นองุ่นป่าเขาจะมีลำต้นที่แข็งแรงกว่าองุ่นทำไวน์ทั่วไปที่เราปลูกนะคะ และเขาก็จะไม่ได้ให้ผลผลิตด้วย เพราะฉะนั้นการติดตาของสายพันธุ์ที่เราต้องการปลูกลงไปต้นต้นองุ่นป่าเนี่ย เขาจะสามารถอ่าอายุยืนได้มากกว่าค่ะ แล้วก็สำหรับวิธีที่สองคือวิธีการปักชำค่ะ เราจะปักชำลงไปในดินเลยนะคะ แล้วพอเราปลูกเขาได้ครบหนึ่งปีแล้วเนี่ยเราก็จะทำการ train กิ่งเขาให้ออกเป็นแขนสองข้างแบบที่เห็นในต้นองุ่นของเราเลยค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการดูแลของเรานะคะ ส่วนพอเขาครบสองปีนี้เขาก็สามารถให้ผลผลิตกับเราได้แล้วค่ะ ส่วนผลผลิตที่เรานำไปทำไวน์เป็นผลผลิตในปีที่สามขึ้นไปค่ะ แล้วก็ถ้าอยากได้ไวน์ที่มีคุณภาพดีจริงๆเนี่ยจะเป็นผลผลิตในปีที่หกขึ้นไปค่ะ แล้วก็สำหรับอาคารตรงนี้นะคะ อาคารตรงนี้หลังคาสีส้มตรงนี้จะเป็นที่พักของเราที่ชื่อว่า White Cottage ค่ะ White Cottage จะมีทั้งหมด แปด ห้องนะคะ เป็นแบบ Bed and Breakfast แล้วก็ Pet Friendly ค่ะ ก็คือสามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาพักด้วยได้นะคะ แล้วเราก็จะมีจักรยานให้ปั่นชมรอบๆไร่ด้วยนะคะ แล้วก็ White Cottage เนี่ยเขาจะตั้งอยู่ในพื้นที่ที่วิวสวยที่สุดในไร่ด้วยค่ะ สามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกได้นะคะ สำหรับแปลงถัดมานะคะ แปลงทางด้านนี้อันนี้จะเป็นสายพันธุ์สีขาวที่ชื่อว่า Viognier ค่ะ Viognier แปลงนี้นะคะ เราจะใช้เขามาทำเป็นไวน์รุ่น super premium ของเราที่ชื่อว่า The Orient Viognier ค่ะ เขาจะให้อโรมาของพวก white floral นะคะ เป็นดอกไม้สีขาว เช่นจะเป็นดอกสายน้ำผึ้งหรือว่าดอกส้มนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นของแอปริคอตและก็พริกไทยขาวด้วยนะคะ แล้วก็แปลงถัดมานะคะจะเป็นแปลง research ของเราค่ะ แปลง research ของเราคือแปลงที่เราใช้ในการวิจัยการปลูกองุ่นสายพันธุ์ต่างๆค่ะ เราจะมีการปลูกองุ่นมากกว่า สี่สิบ สายพันธุ์เลย เพื่อหาสายพันธุ์ที่เขาสามารถเติบโตได้ดีในพื้นที่ไร่ของเราค่ะ พอเราพบสายพันธุ์นั้นๆแล้วนะคะ เราจะทำการขยายเขาออกมาที่บล็อกข้างๆนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับแปลงที่อยู่ด้านหน้า winery ของเรานะคะนี้จะเป็นแปลงสายพันธุ์สีขาวที่ชื่อว่า Verdelho ค่ะ Verdelho เขามีต้นกำเนิดมาจากโปรตุเกสนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ Verdelho จากแปลงนี้เนี่ยมาทำเป็นไวน์ขาวที่ชื่อรุ่นว่า Gramante Verdelho ค่ะ เขาจะให้อโรมาของพวกผลไม้เมืองร้อนนะคะเช่นจะเป็นพวกมะม่วงสุกสับปะรดเสาวรสแล้วก็ที่ชัดที่สุดเลยจะเป็นอ่ามีกลิ่น mineral ค่ะ จะมีกลิ่น mineral นิดๆด้วยนะคะ หรือว่ากลิ่นแร่ธาตุนั่นเอง อ่าตอนนี้เราถึงหน้า winery แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะจอดรถด้านหน้าแล้วก็เดินลงไปชม winery กันนะคะ